กรรมการและชาววัฒนานครให้ คะแนนน้องรถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมืองที่เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ เมืองที่เพิ่มพูนผลผลิตจากการเกษตรมากมาย เมืองที่หลากหลายทางวัฒนธรรม เมืองแห่งความทรงจำที่นี่วัฒนานคร สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวชนัญญาอุ่นซิม ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ
น้ำเย็นใสเขื่อนพระปงสักการะองค์นเรศวรเจ้าไหว้หลวงพ่อขาวประจำปีแทนไมตรีด้วยข้าวหลามพันไม้งามสวนเฉลิมพระเกียรติ สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานการจัดงานและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอวัฒนานครที่เคารพรักค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2น้องอุ๋มจารุวรรณแข็งขันอายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัฒนานคร น้องอุ๋มเป็นตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเกวียนทั้งนี้น้องอุ๋มขอแรงเชียร์แรงใจ ความรักความเมตตาจากชาววัฒนานครด้วยนะคะถือซะว่าน้องอุ๋มเป็นลูกเป็นหลานด้วยคนนะคะขอบคุณค่ะ
ปราสาทห้วยพะไยน้ำเย็นใสเขื่อนพระปรงสักการะองค์นเรศวรเจ้าไหว้หลวงพ่อขาวประจำปี แทนไมตรีด้วยข้าวหลามพันไม้งามสวนเฉลิมพระเกียรติกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอวัฒนานครทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 ดิฉัน อายุ 18 ปี ปัจจุบันศึกษาที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว สาขาวิชาการบัญชี โดยนายวุฒิกร สุวิทยาพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผักค่ะ เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีจุงเรียบส่วนในขยมชมอเค้กจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการและสวัสดีชาวอำเภอวัฒนานครที่น่ารักทุกคนนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 11 ค่ะ ชื่อน้องเค้กนางสาวนิชาดาพิกุลแก้ว ปัจจุบันอายุ 17 ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัฒนานคร วันนี้น้องเค้กรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้สืบสานต่อยอดวิถีความเป็นอยู่ของชาวอำเภอวัฒนานครค่ะ กับร่วมประกวดธิดาข้าวหลามในครั้งนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกภาคส่วน และขอขอบคุณร้านวาสนาเวดดิ้งแอนด์สตูดิโอที่เป็นคนส่งน้องเค้กเข้าประกวดในครั้งนี้ค่ะ และสุดท้ายนี้น้องเค้กขอให้พ่อแม่พี่ๆน้องๆชาวอำเภอวัฒนานครช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องเค้กด้วยนะคะ ออกุลไตเจีย support น้องเค้กค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะกราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านนะคะ และพี่น้องชาววัฒนานครทุกคนค่ะ หนูชื่อเด็กนางสาวสุริไทยสีทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำขิงค่ะ อายุ 17 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะอบตหนองน้ำใส นายกเทียมทององค์ส่งเข้าประกวดค่ะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องน้ำขิงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีคณะกรรมการ พ่อแม่พี่น้องชาววัฒนาค่ะ ดิฉันนางสาวณชกันจันฉาย ชื่อเล่นน้องอ้อม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขานวัตกรรมผลิตพืช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรค่ะ มหาวิทยาลัยม.บุรพาค่ะ วิทยาเขตสระแก้วค่ะ
ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นพนักงานธุรการ ณกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลโนนหมากเค็ง ที่ดิฉันมาประกวดในวันนี้ก็เพราะว่าดิฉันมี passion ค่ะ passion นั่นก็คือ ดิฉันอยากจะนำเสนอข้าวหลามจากอำเภอวัฒนานคร ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และดิฉันเชื่อว่าหลังจากจบงานในวันนี้ไป ข้าวหลามในอำเภอวัฒนานครต้องเป็น the best of soft power of Thailand แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขา นายกอุ้มจัดให้ไม่ใช่เบา นี่แหละเราลูกหลานวัฒนา กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ
ส่งประกวดโดยท่านนายกวิชัยวรรณสารองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจดค่ะ
ปราสาทห้วยพ้อยใหญ่ น้ำเย็นใสเขื่อนพระปรง สักการะองค์นเรศวรเจ้า ไหว้หลวงพ่อขาวประจำปี แทนไมตรีด้วยข้าวหลาม พันไม้งามสวนเฉลิมพระเกียรติ ชุมชนเข้มแข็ง ยกระดับคุณภาพชีวิต พิทักษ์สิ่งแวดล้อม บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เรียนท่านคณะกรรมการและผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉัน นางสาวเมธินีเจนดง อายุ 17 ปี ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนท่าเกษมพิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจด ท่านนายกวิชัยบรรณสาร ส่งเข้าประกวดค่ะ